วัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้ก็มีจานรีโมทเข็มตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เป็นกดกดนอกจานก็คือกดที่รีโมทครับผมใช้กดที่รีโมทได้เลย จานรีโมทตูดบางครับผมแล้วก็เล่นกับเม็ดวัดดวง อีกอย่างก็คือ แม่เหล็กไม่ติดที่จานครับผม แล้วก็เล่นกับเม็ดวัดดวงได้ด้วยนะครับ ตัวที่ผมลองเนี่ยก็คือเป็นเม็ดนิ่มเห็นไหมครับ จะไม่มีเสียงนะครับ เม็ดนิ่ม ถ้าเม็ดนิ่มจะไม่มีเสียง อ่าเห็นไหมครับเอียวเห็นไหมครับ จะไม่มีเสียงเลยอ่ะตัวนี้คือผมจะลองให้ดูก็คือเป็นเม็ดเล็ก ทางภาคอีสาน ใครเล่นทางภาคอีสานสนใจติดต่อมาได้เลยครับผม อ้าว ตัวนี้เป็นเม็ดนี่ครับ ตัวนี้เป็นเม็ดเอ่อวางผิดจุดนี่ครับปุ๊บเห็นไหมครับ แทงหก แทงห้าเห็นไหมครับ ฝั่งนี้คือหกนะครับเพราะผมแกะออกเห็นไหมครับ แกะออกให้ดูว่าเล่นกับเม็ดวัดดวงอ่า ประมาณนี้ นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ แทงสองก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็จานจานจะไม่ติดแม่เหล็กนะครับ จานตัวนี้จะไม่ติดแม่เหล็กอ๋อ นี่ครับ นี่ครับ จานไม่ติดแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้คือแม่เหล็กอ่า เห็นไหมครับ ไม่ติดครับผม ไม่ติดแม่เหล็ก ตัวนี้คือแม่เหล็กนะครับ ถ้าเราแม่เหล็กกิ้งนะครับ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหม แม่เหล็กปกติแม่เหล็กตัวเล็กๆเนี่ยโยนเข้าเนี่ยคือติดเลย อันนี้คือไม่ติดนะครับ แล้วก็ตูดจานครับผม เห็นไหมครับ จานเป็นตูดวัดดวง ตูดสวยครับ ตูดบางครับผม เห็นไหม จานตูดบางครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ เห็นไหมเห็นตูดไหมครับ จานเข็ม ตูดสวย ตูดบาง ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ นี่ครับ นี่กับเม็ดนิ่มก็ได้ ใหม่ๆล่าสุดเลยครับผม ใครสนใจติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ครับ ทาง Facebook ก็ ไฮโล Facebook แฟนเพจก็ไฮโลช่างเมย์เพจใหม่ ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับผม ประมาณนี้ครับผม จานสวยๆ จานรีโมทเข็มสวยๆ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ สวัสดีครับ